สวัสดีพี่ๆทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEXT Comments สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เอวาจะพาไปรับฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนยู23 ทีมชาติลาวทำเซอร์ไพรส์แฟนฟุตบอลอาเซียนอีกครั้ง ในการเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้2-0 และเป็นการเล่นที่สนุกมาก มีหลายจังหวะที่ทีมของลาวอาจจะทำได้มากกว่า 2 ประตูด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็ได้รับการชื่นชมจากแฟนบอลในอาเซียนเป็นอย่างมาก ถึงวิธีการเล่น การเข้าทำของทีมชาติลาว จนขนาดที่มีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์การถล่มทลาย ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงถึงเกือบ 3,000 คอมเมนต์ คลิปนี้จะพาไปดูกันนะคะว่า พวกเขาชาวอาเซียนจะมีมุมมองและความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งเอวาก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ต่างๆที่น่าสนใจทั้งหมดมาให้ได้รับฟังกัน ไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ ความคิดเห็นของพี่ๆชาวอาเซียนท่านแรกก็ได้เข้ามาให้มุมมองความคิดเห็นว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศลาว หวังว่าอนาคตลาวจะดีขึ้นกว่านี้อีก และเราจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปด้วยกัน เพื่อให้มาเลเซียยังคงถ่อมตน คำทักทายจากอินโดนีเซียสำหรับลาว อยากจะดูว่าทีมลาวนี้จะเจอกับทีมเวียดนามหรือไทยได้อย่างไร การพัฒนาเกมของลาวนั้นรวดเร็วขึ้นมาก สำหรับทีมอาเซียนทั้งหมดดูเหมือนว่าจะต้องระมัดระวังทีมของลาวแล้ว บางทีใน 3-5 ปีข้างหน้าต้องคำนึงถึงลาวที่อาจไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอที่สุดในอาเซียนอีกต่อไป ขอแสดงความยินดีกับประเทศลาว ทั้งกัปตันและทั้งทีมเล่นดี การชนะ1เกมถือได้ว่าอาจเป็นเรื่องของโชค แต่การชนะ2ครั้งนั้นมันเป็นมาตรฐานที่บริสุทธิ์และสม่ำเสมอ ทีมมาเลเซียU23 ควรถูกยุบทั้งทีมและไล่โค้ชออก แบรด มาโลนี่ยังคงเล่นเหมือนเด็กนักเรียนที่มีมาตรฐานแบบเชื่องช้า ยินดีด้วย รุ่นนี้จะเป็นบอลของลาวในอนาคต แค่จงเดินหน้ามันต่อไป เจ๋งมากลาว และขอแสดงความยินดีกับลาวที่ชนะอีกครั้งในเลกที่2 ดีใจที่ได้เห็นลาวพัฒนาอย่างดี รักคุณจากเวียดนาม ยินดีกับมาเลเซียด้วยสำหรับความพ่ายแพ้จากลาว หวังว่าคุณจะมีความสุขและภูมิใจในความเย่อหยิ่งของคุณมากขึ้น อย่ารู้สึกยิ่งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สองประเทศที่คุณประมาทเกินไปได้กลายเป็นประเทศที่มีศักยภาพ ได้เปลี่ยนและปรับปรุงคุณภาพของฟุตบอล ทีมชาติลาว Good job my friend เวียดนาม ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงเมื่อวานคือติมอร์เลสเต้ และวันนี้คือลาว ว้าว ยินดีด้วยนะคะ และสำหรับทีมมาเลเซียจงมีกำลังใจอยู่เสมอ นี่ไม่ใช่จุดจบยังมีโอกาสอื่นๆก้าวไปข้างหน้าด้วยกันในโลกของฟุตบอล คำทักทายจากบรูไน รองเหมียวเหมียวอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ แค่คิดว่านี่คือการสอบ พรุ่งนี้สอบจะยากยิ่งกว่านี้ นี่แค่ลาวเองไม่ใช่หรอ ถ้าอินโดนีเซียที่คุณดูหมิ่นในการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ ข้อสอบจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่จริงไหม ยินดีกับโอกาส และโชคของคุณจะเพิ่มขึ้นอีกนะ ทีมชาติลาว สำหรับมาเลเซียจงยอมแพ้และสิ้นหวังต่อไป เพื่อเป็นภาระให้กับประเทศของคุณ ฉันภูมิใจและดีใจที่คุณแพ้ ดังนั้นคุณจะเศร้า อยู่กับความเย่อหยิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของความพินาศของคุณ โหดร้ายจัง ความคิดเห็นนี้ ไปดูคอมเมนต์ต่อไปเลยนะคะ ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นทัวร์นาเมนต์ทีมเยาวชนแบบนี้ ลาวเล่นดี มาเลเซียก็หยิ่งนิดหน่อยเลยแพ้ ยินดีด้วยทีมหนุ่มลาว ฟรีคิกของลาวนั้นไม่ธรรมดา คล้ายกับฟรีคิกของสิงคโปร์กับอินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวลาว นักเตะรุ่นเยาว์ของคุณเล่นดีมากในการต่อสู้ครั้งนี้ ทำได้ดีมากประเทศที่รักของฉัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เรายังต้องปรับปรุงในหลายๆ อย่าง รอบต่อไปจะไม่ง่าย แต่พยายามให้หนักขึ้นเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีขึ้นในรอบสุดท้าย โมเมนต์มหัศจรรย์จากลาว ชนะมาเลเซียด้วยสกอร์0และลาว 2 ประตู จริงๆ ควรทำได้ 3 ประตูด้วยซ้ำ มันเป็นเกมที่เยี่ยมยอด คำทักทายจากอินโดนีเซีย ลาวเล่นได้สวยงามมาก แม้มาเลเซียจะพ่ายแพ้ไปแต่มันก็น่าทึ่งมาก ลาวจะติดท็อปอาเซียนในรอบ 5 ปี ทักทายลาวจากกัมพูชา ขอแสดงความยินดีกับชาวลาวและขอขอบคุณสำหรับการสอนเชิงในครั้งนี้ เซอร์ไพรส์มาก 2 เกม 4 ประตูกับมาเลเซีย โค้ชที่ยอดเยี่ยมและเด็กก็ยอดเยี่ยม Good job คำทักทายจากมาเลเซีย ยินดีด้วย ลาวสมควรได้รับชัยชนะด้วยผลงานเหล่านั้น ยอดเยี่ยมและน่าทึ่งมาก จากอินโดนีเซีย หวังว่าคุณจะเป็นแชมป์ ยินดีกับชาวลาว พี่น้องชาวอินโดจีนหวังว่านี่จะเป็นก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลลาว ให้ก้าวไปข้างหน้า อย่างแข็งแกร่ง ขอแสดงความยินดีกับลูกพี่ลูกน้องของฉันที่ลาว ขอให้โชคดีในรอบรองชนะเลิศ และเก็บกำลังใจไว้ให้พี่ชายของฉันมาเลเซีย ปีหน้าขอให้โชคดี ยินดีด้วยลาว คุณเล่นได้ดีกับมาเลเซีย และสมควรที่จะชนะและเป็นแชมป์ AFF U23 ปี 2022 หวังว่าคุณจะชนะเกมรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ แฟนชาวอินโดนีเซียอวยพรให้ลาวมีความสุข หวังว่าลาวจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ได้ พบกันอีกครั้งที่ซีเกมระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชัยชนะอันน่ากดดันที่สมควรได้รับ โอกาสมากมายในเกม ถ้าคุณใช้ช่วงเริ่มต้นของครึ่งแรกให้เป็นประโยชน์ มันก็จะเป็น 3-0 และบางทีในตอนท้ายของครึ่งหลังก็จะมีอีก 2 สถานการณ์ที่จะเป็นลาวที่ได้ 5-0 ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายของเรา ลาวเวียดนาม ยินดีกับลาวด้วยกับชัยชนะ และสำหรับมาเลเซีย อย่าเย่อหยิ่งจองหองให้มากเกินไป ลาวทำได้ดีเล่นดีมาก มาเลเซียก็ทำได้ดีเช่นกัน เกมนี้เสียแค่ 2 ประตู คุณทำงานหนักแล้วมาเลเซีย แต่รวมประตู 4-1 มันดูคุ้นๆไหม ยินดีกับลาว โดยเฉพาะผู้รักษาประตูลาวเซฟประตูจากมาเลเซียได้เยอะ แนวรุกของมาเลเซียก็ไม่เลว แต่คงมีผลกระทบทางจิตใจจากเกมที่แล้ว ความฟิตก็อ่อนแรงไปอีก 2 ประตูขอแสดงความนับถือเวียดนาม ผมภูมิใจมากที่ลาว U23 เอาชนะมาเลเซีย 2 นัดติด เกมนี้ลาวได้ประตูจากการเตะฟรีคิกที่เหนือชั้น ประตูสวยๆจากบุญพระจันทร์ ความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากการวางแผนอย่างรอบคอบ ทำงานหนักในระยะยาว ไม่ยอมแพ้และทุ่มเทแรงกายเพื่อชัยชนะเป็นเป้าหมายหลัก ยินดีด้วยลาว ฉันประหลาดใจเมื่อเห็นผลนี้ เยาวชนมีพัฒนาการเร็วมาก ผมคิดว่าในอนาคตทีมชาติลาวจะเป็นทีมใหญ่ในอาเซียน U23 ของมาเลเซีย พลังคูณ 2 แต่แพ้ลาว มันเป็นสัญญาณที่น่าเป็นห่วงในโลกของฟุตบอลมาเลเซีย ไปพร้อมๆกับอินโดนีเซียที่ตื่นเต้นกับดาวรุ่งพรสวรรค์ของพวกเขา แต่ก็นะ ขอแสดงความยินดีกับประเทศลาว ความพยายามของคุณดูเหมือนจะให้ผลลัพธ์ที่ดี ฉันคิดว่าหมายเลข 17 จากลาวจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขามีสัมผัสและทักษะที่น่าทึ่งจนถึงตอนนี้ ยินดีด้วยชาวลาวจากอินโดนีเซีย ลาวเริ่มดีขึ้น เริ่มเก็บคะแนน หลังนักเตะ 45 คนถูกฟีฟ่าห้ามเล่นตลอดชีวิต ตอนนี้ลาวไม่ใช่ประเทศยุ้งฉางที่พวกเขาเล่นเพื่อเงินอีกต่อไป นักเตะลาวรุ่นเยาว์พิสูจน์แล้ว ยินดีด้วยจากบรูไน ขอแสดงความยินดีกับประเทศพันธมิตรของเรา ลาวที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ หวังว่าในอนาคตพวกเขาจะสามารถพัฒนาคุณภาพฟุตบอลของเขาต่อไปได้ จากอินโดนีเซีย ก้าวสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ของฟุตบอลลาว เยี่ยมเลย ลาวเล่นอย่างกล้าหาญและขาดลอย ในการที่จะไม่ให้โอกาสมาเลเซียทำคะแนน ยินดีด้วย คำทักทายจากเวียดนาม และความคิดเห็นของพี่ๆชาวอาเซียนคนสุดท้ายในคลิปนี้ เป็นพี่แฟนบอลของประเทศลาว ก็เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายนะคะว่า ในฐานะคนลาว ฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ขอบคุณโค้ช นักเตะและทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ฟุตบอลนี้ที่ทำให้เกิดขึ้นได้ ชาวลาวทั่วประเทศมีความสุขกับการแข่งขันครั้งนี้ และทั้งหมดที่เอวาได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นและมุมมองของชาวอาเซียน แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่พวกเขาต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อยากให้ฟังกันไปในทิศทางของความบันเทิงมากกว่า พี่ๆฟังกันแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับความคิดเห็นเหล่านี้ พิมพ์มาคุยกับเอวากันบ้างนะ ก่อนจะจบคลิปฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราวในคลิปต่อไปนั้น จะเป็นความคิดเห็นและมุมมองอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีนะคะ